Bye bye Snow Angel อ่ะนอนลงไปลงไป ว้าว โอ้แล้วก็ข้างล่างที่ที่เราเล่น sliding ตะกี้ น้องชอบอะไร
The sledding.
น้องน้องชอบ อ๋อ คือ tubing ก็ไม่ชอบ
Tubing ก็ไม่ชอบ
น้องชอบที่เราขึ้นขึ้น ski ride ski lift ขึ้นไปดูวิวไหม
Mm mm mm.
ไม่ชอบเหรอ
No, I don't like
ไม่ทำไม ถึงไม่ชอบอะคะทำไมถึงไม่ ชอบ
because it was boring.
ฮะน่าเบื่อเหรอ
Yeah.
แต่น้องบอกว่ามันมันสงบสุขไม่ใช่เหรอ peaceful ไม่ใช่เหรอ
It was peaceful and boring.
อ๋อสงบแต่ก็น่าเบื่อเหรอคะ
สงบแต่ก็น่าเบื่อ
น่าเบื่อสำหรับเด็กเล็กๆแบบน้องใช่ไหมลูก
ค่ะ
อ๋อแล้วชอบอะไรอีกคะ
I love the snowball fights.
อืม แล้วน้องทำอะไรอีกตรงนั้น น้องทำตุ๊กตาหิมะไหม
Mm, I didn't.
น้องทำนิดนึงนี่ใช่ไหม
But
นิดนึง แล้วก็น้องชอบไหมชอบไหมคะ แล้วที่แม่ปล่อยน้องลงมาจากจากภูเขาหิมะอะที่น้องเลื่อนลงมาลื่นลงมาน่ะเหมือนสไลเดอร์อะน้องชอบไหม
mm, yeah.
ชอบไหมคะ
Mm-hmm.
ชอบแล้วชอบอะไรที่สุด ชอบที่ไปเล่นใน Airbnb กับ Mackenzie ไหม
Yeah.
เออแล้วเมื่อวานเนี่ยชอบอะไรที่สุดเลยที่สุดเลย
Airbnb.
Airbnb Play
Mm-hmm. And like, and and before I liked seeing the Yeti.
หืม
I liked seeing the Yetis. The Yetis look funny.
You like seeing the Yeti?
Yeah, I liked seeing the Yeti.
Yeti
I liked seeing Yeti and um the Yeti. The Yetis were funny. <laughs> Wait, just blocking my
Yeti ไหน Yeti ไหน ที่เป็นที่เป็นเอ่อ
like like
ที่เป็นโลโก้ standee อะนะ ที่เป็น standee รูปเยติอะนะ
no. Yeah, Yetis are shaped like humans, but they're not humans.
อืม ที่ตัวใหญ่ๆอะนะคะเหรอคะ
Hmm.
น้องไม่ได้เห็นตัวจริงๆใช่ไหม มันเป็นป้ายใช่ไหม
And then What is a Yeti?
มันเป็นป้ายใช่ไหมลูก เยติคือแบบคนตัวใหญ่ๆที่มีขนหนาๆอาศัยอยู่ในป่าที่หนาวๆเขาเรียกว่าบิ๊กฟุตนั่นแหละบิ๊กฟุต
But it's called a Yeti.
ใช่เยติด้วยบิ๊กฟุตด้วยเหมือนกันสิ่งเดียวกัน น้องเห็นบิ๊กฟุตหรอเมื่อวาน น้องเห็นเยตี้หรอ A real one A real one อ่ามันมีหัวข้อ
Yeah.
topic ใหม่แล้วนะทุกคน
What's a real one?
มีน้องเห็นเหรอ น้องเห็นเยติเหรอ น้องเห็นตัวบิ๊กฟุตเหรอเมื่อวานที่เราไปอ่ะ
Yeah.
เห็นเลยเหรอ เห็นเลยเหรอ เห็นจริง ๆ เลยเหรอ คนตัวใหญ่ๆ มีขนนะนะ เห็นเหรอคะ มีขนสีขาวอ่ะ
And
เออ ว่าไปเลยเห็นไหม
<laughs>
ไอ้ยะ
I don't know.
เออโอเคลูกไม่ชอบอะไรที่สุดเมื่อวาน
La. La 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 la.
ลูก ไม่ชอบอะไร เกี่ยวกับ อ่ะ น้องเพอเกี่ยวกับทริปเมื่อวาน เอาดีๆเอาดีๆ
I didn't like the long wait.
Long wait where เราต้อง รอนาน
Driving to the snow place.
อ๋อ a long drive the long drive you don't you don't like
Long drive I didn't
แม่เนี่ยเป็นสิ่งที่แม่คิดเลยจริง ๆ ว่าอันนี้คือน้องไม่ชอบที่สุด ขาไปหลับก็เลยไม่รู้ว่านานแค่ไหนว่ากว่าจะไปถึงที่นั่นแต่ขากลับไม่หลับก็เลยรู้ไง ว่าอยู่ห่างจากบ้านแบบเยอะมากเหมือนกัน ชั่วโมงกว่าเนาะชั่วโมงครึ่งอะ
Yeah, I understand Mackenzie's Airbnb forever.
ชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมง โอ้ย forever อะไร หวังว่าจะชอบเอ่อวิดีโอที่
Oh, video ที่เราไป
เราไป
snow
เที่ยว Snow Park นะคะ
ที่ snow park นะคะ
โอเค แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้า บ๊ายบาย.